ท่านใดที่ชอบสีชมพูหวานหวานสีเบอร์ให้คุณผู้ชมเลือกช้อปปิ้งจ้า
หวานหวานชมพูค่ะ ลายขอเจ้าฟ้าชมพู pink เลยนะคะ pink แบบสุดๆเลย เป็นลายพระราชทานนะคะที่ สวยมากค่ะ นี่นะ ไกด์แพทจะเข้าไปใกล้กล้องนั่นคือสีจริง แต่นี้ไกด์แพทอยู่ไกลเขาก็จะปรับแสงให้แต่จริงๆแล้วก็ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะสำหรับเบอร์ 11 ค่ะ ติ้งแนวติ้งแนวขอเจ้าฟ้านะคะ S 10บรรทัด แล้วก็มี รูปหัวใจแล้วก็มี S แล้วก็เป็นต้นสนหัวใจนี่คือ การทอที่ถูกต้องของลายขอเจ้าฟ้าสีชมพูนะคะไกด์แพทเข้าหากล้องแบบนี้คือสีจริงทุกผืนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องขอดูสีจริงเพราะว่า36ผืนสนใจบอกเบอร์เลยค่ะ เพื่อจะให้คุณผู้ชมได้เลือกเร็วที่สุด และเมื่อเลือกแล้วค่อยขอดูไกด์แพทจะให้ดูสีจริงเลยนะคะ 12 ค่ะ ชมพูสวยมาก นี่เชิงบนเชิงล่างต้นบายสีค่ะ เบอร์ 12 นะคะ เบอร์ 12นี่ค่ะ ติ้งแนวติ้งแนว ตัดแสกก็สวยค่ะ เบอร์ 12 ไปเลยค่ะ ไปดูใกล้ๆ สวยมากค่ะ เลือกมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสแกนมาแล้วมัดหมี่สวยทอสวย แล้วก็ราคาจับต้องได้ ให้คุณแม่คุณย่าคุณยายได้ช้อปปิ้งในราคาเบาๆจ้า ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์ 13 Lucky Number 12 13 สีสวยมาก ใครชอบสีชมพู คลิปนี้มีหลายผืนให้เลือกนะคะ ต้องไวๆนะคะ เป็นนพเก้าเชิงบนเชิงล่างบายสี ไม่หนาไม่บางค่ะ แต่ว่า สวยดีนะคะ ใครจะได้เป็นเจ้าของก็อยู่ที่ว่าใครเร็วใครก่อนสำหรับเบอร์ 13 ใครชอบสีชมพูนะคะ ติ้งแนว ติ้งแนวไปเลยค่ะ เบอร์ 13 Lucky Number ใครชอบชมพูหวานๆ เชิงบนเชิงล่างบายสี ผ้าไหม3ตะกอทอมือจากจังหวัดสุรินทร์ เบอร์ 3 ค่ะ ค่ะ นี่คือเบอร์ 14 เชิงบนเชิงล่างบายสี เชิงบนเชิงล่างคู่บายสีช้างนะคะ คนสุรินทร์นะคะนพเก้า นี่คือเบอร์ 14 ค่ะ เดี๋ยวนะ เมื่ออยู่ในตัวคน เบอร์ 14 นี่นะคะ สวยไหมสวยไหมเบอร์ 14 ค่ะ โอ้จะเยอะมากๆเลย ตัดสินใจไม่ถูกเลย อยากได้ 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 ต้นเดือนเองนะคะ ตัดสินใจดีๆ ซื้อหวยไม่รวย แต่ซื้อผ้าไหมใส่แล้วสวยรวยรวยความสุขไงคะ เบอร์ 14 นะคะ
ราคา 1,960 บาท รวมส่ง ยังไม่อาบน้ำยาเย็บริมเพิ่ม 100 บาท สนใจทักทายมาจ้า